นิน โชตตัดได้โดยธกสกิฟผู้จัดการกิฟ สุดขาครับนิดนึงครับ ลูกนี้ให้เล่นนะครับกรรมการให้เล่นเป็นลูกได้เปรียบนะครับ ยกมาให้กับครูปุนครับพักอกครับยิงสายโอ้โหลูกนี้ โอ้ โห ขวัญตาครูอ้น ผมกีดเปลี่ยนลงไปแล้วไปเล่นหน้าเลยครับ ยกมาให้กับบอละ อำเภอกะวง ครูอ้นให้กับ ขวัญตา อ้น ในสนามมีขวัญตากับบุญตานะครับ แต่ได้ครูอ้นให้กับ หมวดวุ้นเอาคืนส่งคืนครับส่งคืนด้วยใจเขายิง โอ้โหลูกนี้โอ้หวัดเสียวครับครูอ้น defense กลับมาได้ โอ้โหครับลูกนี้อ้าวไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องของปกคุกกี้ครับ โดนตัดได้โดยธกสกิฟ defense กลับมาได้นะครับกลับมาอีกครูอ้น ลูกคุณปูนครับดีดไหมลูกดีดไหมหายไหมลูกนี้ หายไหมครับลูกนี้โอ้โหพี่ขวัญตาครับ ข้ามคานไปนิดเดียวครับเรทอายุที่สูงแล้วล่ะครับ พอประมาณรุ่นผมมั้ง50นะครับก็รุ่นเดียวกันนะครับ ให้กับครูอ้น วรวิทย์ วรวัฒน์ให้ครูอ้นให้คุณอ้นให้คุณบุญตาชี้จะให้รองศักดิ์แต่จ่ายให้ธกสกิฟ อ้าวดึงกินตัวไปหนึ่งครับธกสกิฟมองเพื่อนครับให้กับครูอ้น ถึงจังหวะนิดนึงครับ รองศักดิ์ครับ ผ่านตรงกลางมาแรงนะครับ ครูอ้นได้นะครับ มันบอลคนเดียวนะครับหาเพื่อนอยู่ครับเสียจังหวะไปนิดนึงคืนนะครับปรวัตร ให้กับคุณบุญตาครับยกมาให้กับครูอ้นครับลูกนี้ดึงซ้าย ขวาไม่ยิงครับ ไม่ยิงครับ หมวด 26มโนปกรณ์ใจเพชร สุวัฒน์ว่าไง ลั่นไปครับครูอ้นคนเดียวครับครูอ้นละฟ้า คนเดียวครับ ยกยาวๆมาให้คุณครูคมกฤษครับคุณครูคมกฤษว่าไง จ่ายมาให้ครูอ้น ดันโดยหมายเลข9ครับโบกี้คำราม อัจพล อบเชย ทุ่มครูบุตาให้กับตะบิดโยกให้กับครูอ้น ปั๊มบอลกันอยู่ครับยังไม่ออก คุณบุตาขวัญตาครับ ให้กับครูอ้นจังหวะนิดนึง ให้กับ วรวิทย์ และโดย หมายเลข6ลงมาใหม่ครับ บอลด้วยขวัญตาให้กับครูอ้น ครูอ้นให้กับ วรวิทย์ วัดได้ไหม จัดบอลได้ขวัญตาครับให้ตรงกลางครับครูอ้น ครูอ้นคนเดียวครับมองหาเพื่อน หลอกตัวเองครับ หลอกตัวเองในตลบ ยิงไหมยิงไหมจ่ายจริงๆสับขาหลอกตัวเอง คุกกี้ คุกกี้ดึงก็ใส่ไก่เพชรอ้าว ช่วงครับ บอลได้ครับครูอ้นครับ ใจมาครับคุกกี้ ครูอ้น นัทพล ครูอ้น เสียแล้วครับเริ่มมีเสียแล้วครับวรวัฒน์ ข้างนอกเริ่มมีเสียงข้างใน ให้กับครูอ้น89วัด ครูอ้น ยกมาตรงนี้ครับโมงเจ็ดโอ้โห โกโกโก คุณครูปุณรัตน์วรรณวงศ์ ผู้ทำประตู อ้าวเน้นผลแล้วครับมีผลครับวันนี้ ตีไข่แตกได้ครับเป็นนิมิตหมายอันดี